สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องสาววึงเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมนะคะ พี่ๆจ๋ารวมทั้ง4หน่อยนะคะ ตั้งแต่รอบเฉพาะกิจถึง VIP เลย ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะพี่จ๋าสำหรับผลของวันที่ 29 เนาะค่อยดูแนวทางของวันที่ 30 นะคะ ซึ่งวันที่29 แอดให้เด่นไปที่ 9 กับ 2 นะคะพี่ๆจ๋าในรอบเฉพาะกิจนะคะ 6 2 3 นะคะแอดหลุดไปนะคะ ส่วนล่างนะคะ 5 4 5 4 มาในชุดกันนะคะพี่ๆจ๋ามาในชุดกันสำหรับในรอบพิเศษนะคะ 163 แอดหลุดไปนะคะล่าง 34 หลุดไปเช่นกันมาแล้วมาอีกเนาะตัวเดิมมาอีกแล้วนะคะสำหรับในรอบปกตินะคะ 050 ล่าง 68 แอดก็หลุดไปนะคะ ในรอบ VIP นะคะ 445 ล่าง 84 นะคะ 45 มาเด้งๆนะคะสำหรับในชุดกันเนาะวันนี้ทำให้ผิดหวังต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ FC ด้วยนะคะ มาในชุดกันนะคะ ในรอบเฉพาะกิจกับ VIP เนาะยังไงก็ ฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะสูตรคำนวณมีเข้าบ้างหลุดบ้างปะปนกันไปนะคะแอดก็ไม่รู้ล่วงหน้าเด้อว่าจะมาตัวไหนนะ ไปตามสูตรได้ยังไงนำมาแบ่งปันพี่ๆแบบนั้นนะคะ ชอบค่อยตามไม่ชอบสามารถผ่านได้เลยนะอ่ะตามต่อกันนะคะพี่ๆจ๋าของวันที่ 30 ตุลาคม 2566 นะคะ รัฐบาลไทยเสร็จแล้วนะแอดลงให้ในกลุ่มแล้วนะคะรัฐบาลไทยออมสินเนาะพี่ๆจ๋าถ้าใครสนใจก็แอดไลน์ได้เลยนะคะแอดมาแล้วก็ส่งสติกเกอร์หาแอดเนาะแอดก็จะได้ดึงเข้ากลุ่มอีกทีนึงนะคะไม่ใช่ไลน์นี้เราจะเข้าได้เลยนะคะ อ่ะมาตามต่อกันที่ตารางตัวเด่นกันนะคะสำหรับตารางตัวเด่น 1 8 9 9 หรือ 6 นะ 7 2 5 นะคะ เด่นสุดของแอดนะคะก็คือ 1 กับ 7 เด่นสุดก็คือ 1 กับ 7 แอดมี 1 2 นะคะ 1 7 1 8 แล้วก็ 19 ถ้าใครไม่ชอบก็จับใหม่ในตารางนะคะ ส่วนเด่นที่ 7 นะ 7 แอดมี 70 74 75 79 นะคะอ่ะทีนี้สำหรับชุดกัน ไปไวหน่อยเนาะวันนี้ไม่มีผลสรุปนะคะแอดลงไม่นานลงสั้นๆก็ฝากรับชมคลิปแอดให้จบด้วยเด้อพี่ๆจ๋าเป็นกำลังใจให้กันตรงนี้ด้วยนะคะอ่ะสำหรับชุดกันนะคะแอดให้ไปที่35 60นะคะ20แล้วก็98นะคะอ่ะมาดูกันว่า ตัวที่แอดเน้นจะเน้นไปในตัวไหนกันบ้างสำหรับเบิ้ลวันนี้นะคะเบิ้ลวันนี้แอดมี66มาเพิ่มนะ อ่ะถ้าใครชอบสายเบิ้ลนะคะนานๆจะมาให้เบิ้ลแบบนี้ด้วย สำหรับตัวที่แอดเน้นใน1เนาะเน้นไปที่17แล้วก็19ใครไม่ชอบ19กลับหัวเป็น16นะ แล้วก็70 79นะคะสำหรับชุดการแอดเน้นไปที่35แล้วก็60นะคะพี่ๆจ๋า มีตัวที่ชื่นชอบเหมือนกันไหมเนาะถ้าชอบก็ค่อยตามนะ สูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะคะ อ่ะมา สีหน่อยนะคะพี่ๆจ๋าตั้งแต่รอบเฉพาะกิจถึง VIP เลยนะคะมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันก็จดไว้แคปไว้นะคะฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงเฮงรวยๆกันยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ